ชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงเดือนมกราคม ดวงชะตาจะมีหัวคิดในการบริหารจัดการเรื่องเงินเงินทองทองเป็นอย่างดีนะคะ สวัสดีค่ะดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตาก็จะมาทำนายดวงของชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนมกราคม ปี 2566 นะคะ ก็ดูแบบลัคนา ท่านใดไม่ทราบลัคนาเน้นดูราศีได้นะคะ ดวงชะตาโชว์มาว่าเป็นช่วงที่เจ้าชะตาจะมีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ แล้วก็มีความมั่นคงทางการงานนะคะ หรือมีตำแหน่งหน้าที่ทางการงานที่ ดีกว่าเดิมนะคะ รวมไปถึงคุณจะมีความฉลาด มีความคิดนะคะ หรือมีแผนในการบริหารจัดการทางการเงินเป็นอย่างดีนะคะ หรือจะได้รับการอุปการะด้านการเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ รวมไปถึงคุณอาจจะมีรายได้ จากการเสี่ยงโชคเกิดขึ้น และดวงชะตาโชว์มาว่าคุณจะฉลาดในการบริหารเรื่องเงินเงินทองทองด้วยเช่นกันนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะ มีแผนในเรื่องของการนำเงินที่มีไปลงทุนหรือ เก็บเงินส่วนหนึ่งไว้เป็นเงินสด หรือมีแผนเอาเงินไปลงทุนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หลักทรัพย์ หรือเอาไปลงในหุ้นแล้วแต่นะคะ แต่ว่าดวงโชว์มาว่าจะฉลาดในการบริหารเรื่องเงินทองทอง ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีเขาเรียกว่าอาจจะร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเจ็บป่วยบ่อยนะคะ หรือจะแปลว่ามีเรื่องยุ่งยากใจ จาก บริวารจากลูกน้องนะคะ เกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ดวงชะตายังบอกอีกว่าในเรื่องของ ดวงเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีปากเสียงหรือมีเหตุให้ต้องขัดใจกันกับเพศตรงข้ามด้วยเช่นกัน หรือคุณมีโอกาสที่จะมีปากเสียงวิวาทะกับเพศตรงข้ามนะคะ ชาวราศีพิจิกดวงบอกว่า คุณจะหาเงินเก่งนะคะ การเงินการทองจะหาได้มากขึ้นเพิ่มขึ้น หรือมีโอกาสเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำ เป็นคนหมุนเงินเก่ง หรือว่า ช่วงนี้คุณอาจจะหาเงิน หาทองได้เข้ามาแบบง่ายๆ การได้มาอาจจะ มีคนหยิบยื่นให้ก็ได้นะ มีคนช่วยเหลือทางการเงินทางการทองด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ดวงชะตายังโชว์มาอีกว่า มีโอกาสที่จะนำเงินบางส่วนไปลงทุน หรือไปทำธุรกิจหรือทำการค้าขายนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ลาภผลบางอย่างจากการเสี่ยงโชคเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ดวงยังโชว์มาอีกว่าคุณจะเป็นที่รักใคร่ของญาติพี่น้องของเพื่อนฝูง และเป็นช่วงที่คุณจะมีการพัฒนาในเรื่องของความรู้ความสามารถของตัวคุณเองด้วยนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่คุณ ต้องการ สิ่งที่ต้องระวังก็อาจจะเป็นในเรื่องของคดีความ ถูกโกง ถูกหลอก ถูกเอารัดเอาเปรียบเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน แล้วก็ดวงชะตาเนี่ยช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่คุณจะอัธยาศัยดี กับคนรอบข้างหรือมองโลกในแง่บวกมากขึ้น คุณจะมีภาระเขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะต้อง คือความเสียสละความสุขส่วนตนให้กับผู้อื่น ช่วงนี้อาจจะ มีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะเอา เห็นแก่ผู้อื่น เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าตนเองนะคะ หรือเป็นช่วงที่คุณจะทนุถนอมความรู้สึกของผู้อื่น แล้วก็จะแปลกอย่างหนึ่งว่าชาวราศีพิจิกท่านที่มีความรัก อาจจะเอาใจไปหมกมุ่นครุ่นคิดในเรื่องความรักมากเป็นพิเศษ คิดถึงแฟน คิดถึงคู่ครองคนรัก คิดถึงคนที่คบหาดูใจอยู่นะคะ แล้วก็ดวงเนี่ยช่วงนี้เนี่ยมีรายได้เข้ามาไม่ขาด หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ ก็ท่านใดที่ทำการค้าการขายเนี่ย ก็เป็นช่วงที่จะค้าขายได้กำไรดีได้เงินเข้ามาเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็คุณก็จะมีความคิดแปลกๆใหม่ๆอยู่เสมอในการหาเงินหาทอง มีโอกาสมีลาภผลจากการเสี่ยงโชคหรือได้รับผลประโยชน์บางอย่างจากบุตรบริวาร จากคนอายุน้อยกว่าจากเด็ก เช่นท่านได้มีลูกมีหลาน ลูกหลาน มีลูกมีหลาน ลูกหลานที่สามารถ ที่ช่วยเหลือตัวเองได้แล้วเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะได้รับผลจากเขาไม่ทางตรงก็ทางอ้อม แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะ มีโอกาสมีเด็กเข้ามาข้องเกี่ยวกับตัวคุณด้วยนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าช่วงนี้เพื่อนฝูงจะ เข้ามาหานะ หรือมีเพื่อนฝูงติดต่อเข้ามา ช่วงนี้คุณอาจจะเข้าสังคมบ่อย มีสมาคม มีสังคมที่ดี หรือได้มิตรภาพดีๆนะคะ มีการคบหามิตรภาพที่ดี แล้วก็มีโอกาสได้รับการเรียนรู้หรือได้ความรู้ที่ดีเข้ามาสู่ดวงชะตาด้วยเช่นกัน ดวงชงมาในลักษณะนี้ ต่อมาดวงยังบอกอีกว่า อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ หลักทรัพย์นะ เช่นมีปัญหาหรือเดือดร้อนเกี่ยวกับบ้าน รถร้านสำนักงาน มีโอกาสโอนหลักทรัพย์ จำนองหลักทรัพย์ รีไฟแนนซ์ ซ่อมบ้านซ่อมรถเกิดขึ้น ปรับปรุงร้านสำนักงานเกิดขึ้น ไม่เช่นนั้นดวงจะแปลว่าท่านที่มีสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงของท่านอาจจะเจ็บป่วย หรือท่านมีโอกาสมีปัญหากับญาติพี่น้องบางคนเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ต่อมา สำหรับท่านที่มีความรักเนี่ยนะคะ ระวังคู่ครองคนรักเจ็บป่วย ด้วยนะคะหรือว่าชีวิตรักชีวิตคู่อาจจะไม่ราบรื่น ไม่เป็นไปตามที่หวัง อาจจะมีปัญหาหรือมีเรื่องวุ่นวายใจกับคนรักกับคู่ครอง มีโอกาสแยกกันอยู่หรือมีเรื่องให้วิวาทะ เกิดขึ้นกับ ทิศทางความรักกับคู่ครองคนรัก คนที่โสดเนี่ยนะคะก็อาจจะ เจอ คนที่โสดเนี่ยมีโอกาสที่จะถ้าดูใจกับใครคบหากับใครก็ต้องดูกันไป ยาวๆหรือให้เวลากับมันนะคะเรื่องความรักอย่าเพิ่งด่วนอย่าเพิ่งตัดสินใจ เพราะว่ามีโอกาสที่ยังเจอคนที่ไม่ตรงตามใจนะคะ ยังไม่ใช่คนที่คบหาอาจจะไม่ตรงสเปคอาจจะยังไม่ใช่หรือในเรื่องของการพูดคุย การทำความรู้จักอาจจะไม่แมทกับคุณเท่าไหร่นะคะ แล้วดวงเนี่ยคนโสดก็อาจจะมีเพื่อนมีคนเพื่อนร่วมงานคนในสายงานเดียวกันหรือเพศตรงข้ามบางคนเนี่ยเข้ามาชอบมาจีบ นะคะหรือมีเพื่อนแนะนำใครบางคนมาให้กับคุณไม่เช่นนั้นคุณจะแปลว่ามีเพื่อนแอบชอบคุณ มีใครบางคนเข้ามา จากสายงานเดียวกัน ก็จะเป็นในลักษณะนี้ด้วยเช่นกัน ในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะคะก็ยังให้การสนับสนุนช่วยเหลือดีนะแต่ต้องบอกว่าดวงเนี่ย มันจะมีปัญหากับ คนอาวุโสกว่าบางคนจะมีปัญหากับผู้ใหญ่บางคนเกิดขึ้นด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องการ เดินทางต่างๆเนี่ยก็ท่านใดที่เดินทางบ่อยก็ต้องระวังในเรื่องของ การในเรื่องของอุบัติเหตุหรือว่าในเรื่องการพักผ่อนไม่เพียงพอ เกิดขึ้นด้วยนะคะ งาน ท่านใดที่ทำงานที่มันข้องเกี่ยวกับการเงินการทอง ก็ การตรงนี้จะ คุณจะมีโอกาสที่จะขยับขยาย เชี่ยวชาญเติบโตในสายงานตรงนี้มากขึ้นหรือท่านใดที่ ทำมาหากินอาชีพทำอาชีพการค้าการขาย ก็มีโอกาสมีคนรู้จักคุณมากขึ้น นะคะมีลูกค้าเยอะขึ้น มีลูกค้าบอกต่อแล้วก็ มีโอกาสที่จะมีรายได้เข้ามา มากกว่าเดิมเพิ่มขึ้นด้วยนะคะก็หลักๆแล้วดวงชะตา ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วคุณก็จะมีการพัฒนาในเรื่องการหาเงินหาทองเพิ่มขึ้นด้วยนะคะฝากกดติดตามด้วยวันนี้สวัสดีค่ะ